ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
ซีรีส์แอคชั่นแฟนตาซีย้อนยุค ปรมาจารย์พยัคฆ์กระเรียน Tiger and Crane ที่ยายดูตัวอย่างแล้ว บู๊กันตาแตกมาก นำแสดงโดยจางหลิงเฮ่อ พระเอกที่ผลงานเปรี้ยงปร้างยังเหนือเมฆาชะตาลิขิตเพิ่งจบลงไปหมาดๆนั่นเอง ครั้งนี้เขามากับผองเพื่อนนักแสดงวัยรุ่น อย่างเจี่ยงหลง เฉินโย่วเหวย เย่ชิง และหวังอวี้เหวิน บอกเล่าเรื่องราวของเมืองฝูหลง ที่บรรดาเหล่าปีศาจออกมาเคลื่อนไหวก่อความวุ่นวายอีกครั้ง หลังจากถูกปราบไปเมื่อ 500 ปีก่อนค่ะทำให้เหล่าวัยรุ่นผู้กล้านำทีมโดยฉีเสี่ยวเซียน นักปราบปีศาจผู้เย็นชาและบ้าความสะอาด หูจื่อ เด็กหนุ่มกำพร้า ชาติกำเนิดลึกลับ ผู้มองโลกบวก และผองเพื่อนชายหญิง ผู้เสียสละ ต้องลุกขึ้นมาสู้เพื่อปกป้องโลก โดยระหว่างทางนะคะ พวกเขาก็ได้ค้นพบการสมคบคิดอันน่าตกใจของนักพรตปราบปีศาจแห่งราชสำนัก ที่ได้ผลประโยชน์จากศึกเมื่อ 500 ปีก่อน หรือภัยพิบัติครั้งใหม่นี้ก็เกิดขึ้นจากการวางแผนของ mastermind เจ้าเดิม ก็ต้องมาเอาช่วยกลุ่มสหายเลือดใหม่ไฟแรงกันให้หนักละค่ะ ว่าจะสามารถไล่ต้อนบรรดานักพรตแก่กะโหลกกะลา แล้วเอาชนะไปแบบสะใจได้หรือไม่ แม่ เรื่องแบบนี้นี่มันคลาสสิกจริงๆ ไม่ว่าจะในซีรีส์หรือว่านอกซีรีส์มีให้เห็นกันทุกยุคทุกสมัยเลย เรื่องนี้ไม่เน้นเส้นโรแมนติกนะคะ เป็นแนวกำลังภายใน ฉากต่อสู้น่าจะมันหยดแน่นอน ซึ่งยายก็ไม่ติดแต่อย่างใดจ้าเพราะคุณน้องจางหลิงเฮ่อเรื่องเนี้ย ลุคเท่โดนใจยายมาก ใครสนใจเหมือนยาย มีซับไทยตามไปได้เลยที่iQIYI ค่ะ สุดท้ายนี้ยายขอฝากทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย